สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มีลูกค้าจากอำเภอกุดชุมนะครับ จังหวัดยโสธรนะครับ ก็ได้มาซื้อเครื่องคูโบต้านะครับ จะเป็นเครื่องคูโบต้า แซด ที นะครับ อ่า แซด ที ร้อยสิบพัทนะครับ รุ่นมือหมุนนะครับนะครับ รุ่นมือหมุนร้อยสิบพัทนะครับ สินค้าก็รับประกันสามปีนะครับ จากทางบริษัทสยามคูโบต้านะครับ อันนี้ก็เติมน้ำมันเครื่องเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เติมน้ำมันเครื่องเติมน้ำในหม้อน้ำเติมน้ำมันดีเซลด้วยครับ เดี๋ยวก็ ตอนขั้นตอนต่อไปจะลองสตาร์ทเครื่องให้ลูกค้านะครับ <coughs> อืม อืม พัดเปิดไฟเลย นะครับ ไฟหน้านะครับ เร่งเครื่องเนาะ เร่งเครื่องอีกเนาะ พอแล้วพอแล้ว ก็ลองเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับ บัตรดับเลย อ่าลองเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็จะนำขึ้นรางรถให้ลูกค้านะครับ ครับสินค้าก็มีรับประกันสามปีนะครับ จากทางบริษัท สยามคูโบต้านะครับ รุ่นมือหมุนนะครับ ราคาครับก็อยู่ที่ สี่หมื่น อ่าสี่หมื่นสี่พันบาทนะครับตัวนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ทางร้านได้นะครับ ก็สามารถจัดส่งให้ได้นะครับ ทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ ครับ เครื่องคูโบต้านะครับ ก็ อ่าถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่เพจของทางร้านนะครับ มีเพจร้านกงจักรการเกษตรนะครับ แล้วก็เพจร้านคณาทรัพย์การเกษตรนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ครับ แล้วก็อีกเบอร์โทรหนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด หก เก้า หก สอง หก หนึ่ง หก หนึ่ง นะครับ ก็ขอบคุณลูกค้ามากเลยนะครับ ขอบคุณครับ